ที่นี่คือป่า ที่มีทรัพยากรน้ำที่อุดมสมบูรณ์มากๆแห่งหนึ่ง ผมจึงตั้งใจมาบันทึกเรื่องราวนี้ เพื่อสะท้อนความสวยงามของธรรมชาติ ให้ไปสู่สายตาคนเมืองได้เห็น
ถึงแล้วครับพี่บาส
ครับ
ต้นเจ้าห้าพระองค์ที่ชาวบ้านที่นี่เขาเรียกกัน
อืม
อ่านี่ต้นใหญ่มีภู
ใหญ่จริงพี่ที่ผมพิงนี่ก็คือ <laughs> เป็นรากอ่ะ
อ่ารู้สึกเย็นไหมครับ
ครับ เย็นดิพี่
เย็น
เย็นเลยนี่คือพิงนี่คือ
<laughs> เย็นขนาดใส่เสื้อสองตัวสามตัว
สบายเลยอ่ะ
เย็นสบายเลย
ชุ่มชื้นมาก
ที่นี่ก็จะมี พันไม้
อืม
กว่าร้อยชนิด
เหรอ
มีสัตว์ป่าถ้าคุณบาสมาเห็นเมื่อสิบกว่าปีก่อนไม่เป็นแบบนี้นะ
มันเป็นไงพี่
โอ้โหมัน มันความลำบากมากมันแล้งมันแห้งแล้งไม่มีน้ำอืมใช่
จริงเหรอ ที่พี่บอกว่าเมื่อก่อนมันแห้งแล้งอะพี่ แล้วมันกลับมาอุดมสมบูรณ์อย่างนี้ได้ไงพี่
ที่ชุมชนบ้านมาบจันทร์ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ดี ซึ่งยังคงวิถีชีวิตของชุมชนดั้งเดิมอยู่ และมีการจัดการเป็นระบบมาก มีร้านค้าและที่พักโฮมสเตย์ พร้อมธรรมชาติสวย อากาศดี
อันนี้คือกินได้ยังครับพี่เจรีครับ
จ้าอันนี้ทานได้แล้วค่ะ
อันนี้คือทานได้แล้ว
มีผลไม้สดๆทานได้ตลอด
ใช่ จ้ะสีมันจะแดงเข้มลูก หวานไหมคะ
หวานมาก
ที่สำคัญ
จ้า
อาหารอร่อยมาก
นี่อะไรฮะผู้ใหญ่นี่
บวบค่ะ
บวบนะ ลองกินกับน้ำพริกเนี่ยนะฮะโหน้ำพริก
ลองดูลองดู
บอก
จะเข้ากันมาก
บอกได้เลยว่าน้ำพริกนี่คือแบบ รสชาตินี่คือแบบเด็ดมาก
วัตถุดิบในสวน
อืม
ซึ่งเขาปลูกกันที่นี่ไม่ต้องซื้อเลย อันนี้มันเป็นใจความสำคัญของที่นี่เลยว่าทำยังไงถึงน้ำพริกอร่อย อืม
อ่า คือทั้งชุมชนอยู่นี่หมดเลย
มะเขือพวง
นี่คือรสชาติของมาบจันเลยนะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ มีอะไรที่ในสวนก็เราก็เก็บมาตำเลย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันได้มาจาก น้ำที่เราทำกันมาที่น้ำมันอุดมสมบูรณ์และทำให้ผักมันสด
เลยครับ
นะคะ
คือผักทั้งหมดหมู่บ้านเป็นคนปลูกแบบปลอดสารเลยป่ะครับ
หมู่บ้าน หมู่บ้าน ใช่ค่ะ เมื่อก่อนที่บัดเห็นนะมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
เหรอครับ
มันแล้งต่อเนื่องมาหลายปีมากเลยนะ เราต้องซื้อน้ำใช้ตลอดอ่ะ มันแล้งต่อเนื่องมานานมาก ถึงเวลาพืชผักตายหมด ไม่มีน้ำรด
ที่นี่มีสิ่งที่น่าสนใจและน่าค้นหาหลายอย่างนอกจากธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ คนในชุมชนที่นี่โดยเฉพาะเกษตรกรรู้จักการใช้เทคโนโลยีและมีวิธีในการบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีระบบ
นี่ไงครับต้นทุเรียนลูกทุเรียนเนี่ยกำลังเริ่มออกแล้ว สำหรับปีนี้นะ
โอ้ย อย่างนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับลูกนี้
ลูกนี้ก็ประมาณสองเดือนแล้วแต่ต้นนี่ก็จะอยู่ประมาณยี่สิบแปดปีสำหรับต้น
ยี่สิบแปด ปี
ใช่ครับ
ต้น ยี่สิบแปด ปีนี่มันให้ผลผลิตแบบ ต้นหนึ่งมันกี่ลูกได้ครับลุง
ก็ประมาณแปดสิบลูกถึงร้อยห้าสิบลูก
อุ้ย
แล้วแต่ทรงพุ่มของแต่ละต้น
ถึงร้อยห้าสิบลูกเหรอ นี่คือต่อต้นเหรอ
ต่อต้น
แล้วสวนคุณลุงมีกี่ต้นนะฮะ
ตอนนี้มันร้อยเศษร้อยกว่าต้น
โอ้โหร้อยนึกไม่ออกมัน รวมๆแล้วได้ประมาณกี่ตันได้ครับต่อปีเนี่ย
ปีก็ประมาณสิบสองถึงสิบห้าตัน
โอ้โหสวนใหญ่ร่มรื่นขนาดนี้
ต่อปริมาณใช่ครับ อืม เมื่อก่อนเนี่ยมันมีภัยแล้งอ่ะโอ้ยตอนนั้นมันแย่มากเลยครับ
ครับ
ภัยแล้งมาเราต้องไปซื้อน้ำจากภายนอกมาเพื่อลดผลผลิตของเราเพื่อให้ผลผลิตมันอยู่ได้ต้นทุเรียนอยู่ได้บางสวนถึงจะยืนต้นตายอ่ะต้องทิ้งอ่ะเพราะว่า มันมีปัญหาเรื่องน้ำนี่แหละ หลังๆนี้ก็มีโครงการของ SCG Chemical
ครับ
ที่เข้ามาช่วยสร้างฝายชะลอน้ำ
อืม
ทำนบน้ำแล้วก็ธนาคารน้ำใต้ดิน
อืม อ๋อทำธนาคารน้ำน้ำใต้ดินด้วย
เป็นแหล่ง ใช่เป็นแหล่งเก็บน้ำ
อืมอืมอืม
ของหมู่บ้านของชุมชนบ้านมาบจันนี่เลยหลังๆนี้เราไม่มีการขาดแคลนน้ำ
ครับ
เราทั้งปีเราจะมีน้ำใช้การการเกษตร
อืม
แม้แต่อุปโภคบริโภคก็สมบูรณ์
ครับ
ใช่ผลผลิตดีเศรษฐกิจก็ดีเราอยู่ได้ชุมชนอยู่ได้ชาวบ้านใช่ครับ
อ่า สบายเลย
เราเผอิญได้ไปเห็นในทีวีอะว่าทางลำปางเขาทำมีการทำฝาย
อืม
อือฮึทำฝายมาแล้วเราก็อยากได้อะเราเลยขอป่าไม้กรมป่าไม้ให้ไปติดต่อทาง SCG Chemical ได้ไหมอะ ขอให้มาเป็นพี่เลี้ยงให้เราทีนึง
แล้วเข้ามาไหม
มา
แล้วในการวางแผนบริหารจัดการน้ำเนี่ยมีข้อมูลที่สำคัญยังไง
สอนเราทำในเรื่องของ การบริหารจัดการน้ำ เราใช้คำว่าโมเดลสองสร้างสองเก็บ นะคะ
อืม
ของเราเนี่ยเพราะว่าทาง SCG เนี่ยพอเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยเขาเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเราเนี่ยเขามาเหมือนเป็นพี่เป็นน้องอ่ะมาอยู่กับเราตลอดในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
อืม อืมอืม อืม
สอนลูกบ้านเราในเรื่องนี้ให้เขาเป็นให้เขาเก็บ
อืม อืม
ทำผังน้ำ ทำแผนที่ในหมู่บ้านเนาะเรามีลำคลองกี่เส้นมีลำรางกี่เส้น
อืม อืม
มีบ่อกี่ลูก
อืม
นะอันนี้คือคือมันต้องทำแล้วก็จดบันทึก นะคะแล้วก็ทำในเรื่องของ การ จดบันทึกตอนเช้าว่าวันนี้อุณหภูมิน้ำระเหยเท่าไหร่
โอ้โห
ฝนตกเท่าไหร่
ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ละเอียดขนาดนั้นเท่ากับว่าตอนนี้ชาวบ้านของเราอ่ะเป็นนักวิจัยกันหมดแล้วเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยทั้งสามเดือนเนี่ย สร้างกติกาการใช้น้ำร่วมกันเลยว่าบ้านหนึ่งต้องใช้น้ำเกินเท่าไหร่แค่นั้นเอง
ครับ ก็คือชาวบ้านต้องร่วมมือกันด้วย
ต้องร่วมมือกันทำประชาคมหมู่บ้าน
ครับ
แล้วความเห็นต้องกันว่า
อืม
ต้องช่วยกันรักษาน้ำแล้วนะ
ครับ
เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เราทำกันมาทั้งหมดเนี่ยเนาะเป็นที่มาของป่าที่สมบูรณ์ แหล่งน้ำที่มากมายที่เรามีกินมีใช้
อ่าฮะ
ไม่ขาดสายเนี่ย
ครับ
เป็นที่มาของพืชผักทั้งหมดที่น้องบัสเห็นในนี้ทั้งหมดเลยนะแล้วก็
อืม นี่คือผลพวงของการที่ชุมชนร่วมมือกัน
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ต่อยอดมาเป็น
อืม
วิสาหกิจชุมชนที่ว่านำผลผลิตต่างๆมาทำต่อยอด
โอ้โห
ให้กับชุมชนด้วยเนี่ยอย่างของอร่อยทั้งหมดแล้วก็มีกล้วยมีอะไรที่เราได้กินของอร่อย
มีรายได้เข้ามาสู่ชุมชนด้วย
ใช่ รับนักท่องเที่ยวได้ด้วย นั่นแหละเป็นที่มาทั้งหมดของการจัดการน้ำของมาบจัด
อื้อฮือ สุดยอดครับผู้ใหญ่
ค่ะ ใช่
ที่บ้านขึ้นมาเห็น
เห็นที่พี่ที่พี่ชี้ให้ดูเป็นแบบเป็นรอยที่เขาปีนปีนขึ้นไป
รอยหมี อ่ะ อ่าปีนขึ้นต้นขนุนมั่งต้นระกำมั่งที่
อ่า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 
ที่เขากินตามข้างทางที่เราเห็น
อ่า ครับ
อ่า
อืม
มีหมีคนมั่งหมีควายหมีหมา
อืม
อ่า มีเก้งมีกวางมีชะมดมีเห็นมี
อื้อฮือ โอ้โฮ
เยอะนะครับที่นี่
ครับ
เมื่อกี้เราขึ้นมามีตะกรวด
ใช่ อยู่ในรูเลย
อยู่ในรูอ่าในรู
เห็นของจริงเลยคือใกล้ๆเลยนะ
ของจริงเลยเห็นเห็นเลยนะ
เออ
อ่านั่นแหละคือความ นิเวศระบบนิเวศเขากลับคืนมา อ๋อ
โอ้โฮ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเมื่อก่อนที่เป็นแห้งแล้งเนี่ย
ใช่ จริงๆและ
สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นมีความระบบนิเวศสมบูรณ์ขึ้นมา
อ่า ก็เรียกได้ว่าคืนปอดให้ชุมชนเขายายดาอีกครั้งหนึ่ง
ชุมชนรอบเขายายดา คือชุมชนตัวอย่างที่สามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยความสามัคคี ร่วมกันแก้ปัญหาอย่างจริงจัง ส่งผลให้ชุมชนผ่านพ้นวิกฤตภัยแล้ง มีรายได้เพิ่มขึ้นจากสินค้าเกษตร และต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศได้อย่างสมบูรณ์ และสร้างจิตวิญญาณรักป่ารักน้ำให้กับชุมชนอื่นๆ เป็นตัวอย่างของการใช้ชีวิตที่เติบโตได้ด้วยตัวเองอย่างยั่งยืน